สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็พาพ่อแม่มาเที่ยวประตูไชยครั้งแรกอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ อืม โอ้ย ตอนนี้สี่ห้าโมงแลงนี่ละ เมื่อไหร่ล่ะไปละ ไปละ ถ่ายรูปบ่ต้องถ่ายฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถามขึ้นทางเทคไป ไปขึ้นมาเทควะ ไอ้พาไปขึ้นอยู่เทคเนี่ยเขากำลังขึ้นอยู่ไป มาตัวแห้ง คือเป็นครั้งแรกเลยพาพ่อแม่มา เบิ่งสิเป็นจังใดฮู้ ถ่ายรูปอยู่หลุมก่อนบ่ ไป นี่อยู่ทางหน้านี่ ไปอยู่ทางหน้าจักหน่อยเดี๋ยวยืนนี่ก็ได้ เดี๋ยวถ่ายรูปเถอะ อืม เดี๋ยวถ่ายรูปให้พ่อกับแม่ก่อนทุกคน ตอนนี้ก็ถ่ายรูปแล้วแหละทุกคนสิพาไปขึ้นทางเทิงบ่ฮู้ว่าเขาให้ขึ้นบ่จัก
没事，我先拍一张。
นี่ ก็บ่จักว่าเขาให้ขึ้นบ่แล้วลองไปเบิ่ง อืม สิแบบนี้ได้ อือนี่เขาให้ขึ้นอยู่ทุกคน เห็นแล้วเขาเปิดให้ขึ้นทำไม <laughs> แกเสือบ่ต้องบ่แก้ก็ได้มึงเลย นี่ทุกคน อันนี้คือทางเทงเดี๋ยวสิพาพ่อแม่ไปขึ้นทางเทิงเกือบตำเขา เฮ้ย เดี๋ยวพาไปพ่อแม่ไป ตอนนี้ก็คือมาฮอดแล้วทุกคนพาพ่อแม่ขึ้นไปคนละห้าพันกีบ ไอ้ทั้งหลุมก็สิแบบนี้เด้อ มันมีแปดเก้าสัน มาทงมึงเสือกับปันนี่คือกูมา เสือตรง เอาเสือตรงเปกกูเลยไปตอนเสือไปเอามา ไป ขึ้นไป พาพ่อแม่มาขึ้นครั้งแรกทุกคน อืมขึ้นไปเลย ขึ้นไปเท่งขึ้นไปชมวิว แกจะได้รูปเผลอไว้เยอะ เดี๋ยวถ่าย แล้วกูจะส่งเหอะไหม อยากจะไม่ได้รูป ไปอ้อมไปเลยขึ้นทางไหนก็ได้ อย่างอ้อมไปเลยไปทางนี้ก็ขึ้นได้นี่เดี๋ยวอ้อมไปทางนี้ก่อนก็ได้ ไปขึ้นนี้เลย แล้วทางอ้อมก็ได้ขึ้นไปเลย อ้อมมันก็บ่มีอย่างหรอกมีแต่รูปมีแต่ประวัติความเป็นมา เมื่อยอยู่เด้ ย่างขึ้นมาหันจังได๋ <laughs> รถน่ะเขายังไปส่งคนก่อน เดี๋ยวเขาขึ้นไปอยู่เทิงใต้ ไปยามใดก็ได้ นี่ แต่ก่อนนั้นนี่บอกเขาให้ตลาด ตอนนี้เขาบ่ให้ขายเลยเด้ ขึ้นมาเทิง เออ ขึ้นไปทางเลยก็ได้ ทางในก็สิประมาณนี้ ขึ้นมาเทิงหักเย็น <laughs> ตอนนี้เมื่อย <laughs> อยู่ <laughs> เมื่อยเอ๊ะ ไป ย่างอ้อมเลย ย่างทางไหนก็ได้นี่ เลาะเบิ่งทาง เบิ่งทางหลุมนี่ ย่างอ้อมแล้วยังขึ้นมาเทิงต่อก็ได้ นี่ ก็สิแบบนี้เด้ มันมาทางนี้ เฮ้ย อันนี้คือมุมสูงนครหลวงเวียงจันทน์ทุกคน โอ้ย <laughs> บ่เคยขึ้นจักเทื่อ ขึ้นมาแล้วก็ตกใจว่าซั่น บ่เคยเห็นจักเทื่อพ่อแม่ อืม ยังไปสุดในมาเทิงพุ่น มาเทิงแฮงงามอยู่นี่บ่ค่อยงาม ไปอยู่เทิง อ้อมไหม อ้อมมาทางนี้ อืม ทางนี้แถวๆทางแคมป์ของจะมีตึกหลาย นี่ เฮาพาพ่อแม่มาขึ้นครั้งแรกทุกคนก็สิแบบนี้แปลกใจอยู่ ไปเลยเลาะเบิ่งตามเจอ ขึ้นมาเทิงก็ได้ เดี๋ยว <laughs> พาพ่อแม่มาครั้งแรกก็สิแบบนี้ แต่ว่าอิหยังก็อยากให้เห็น อิหยังก็อยากให้รู้ เพราะว่าก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ นี่ ทางนี้ ทางนี้มันทางไปทางแคมป์ของ กุบกูสิตกพุ่นน่ะ นี่นะหอคำในทางหน้า อันนั้นหอคำ อันนี้เห็นสุดสุดสุดทางอัน อ่า หอคำ สุดทางอ่ะล่ะ แต่ว่ามันก็มีทางแยกออกข้าง มา มาเทง ไปขึ้นไปเลย <laughs> ตอนนี้ก็อยู่สันที่เราได้พูดแหละ <laughs> เพราะทั้งหมดมีแปดเก้าสันนี่แหละ ไปขึ้นมาเทิงพุ่น นี่ ขึ้นไป ขึ้นไป เมื่อว่าถ่ายคลิปแล้วเรามาจากถ่ายรูปก็ได้ <laughs> ถ่ายอยู่เทิงนั่นแหละสิงาม <laughs> ยานบ่ได้รูปได้บัดนี้นะ <laughs> มาครั้งแรกต้องหอดเลยทุกคน บุนบก็ได้ค่ะ อยากอยากนบก็นบบุนบก็ได้เนี่ยอ้อมไปเลยอ้อมไปอันเบิ่งอันนี้กัน อืม
เอาเงินไหม
อ่า สินบพาเอา เบิ่งมีใบพันสองพันเอา
ส่งไป
อืมเอาเลย เอาไปเลยเอาหมดหันกันเอาไป
ที่ไหน
ยุเบิ่งพอกูเฮ็ดแนวเด้อผู้ อันนี้พ่อแม่เอามาครั้งแรกนะทุกคนก็ต้องไปนบพระว่าซั่นบ่เคยเห็น ไป ย่างอ้อมเลยบัดนี้ไปทางไหนก็ได้ ตามใจ
แม่นสุดตอนนี้
สุดท้ายนี่ก็ยังอันหนึ่งอยู่เทิงคุณ อันเทิงหันมันบ่ได้เห็นหยังมีแต่อันนี้แหละครับนี่ อันนี้แหละมุมสูงมุมนครหลวงเวียงจันทน์ทุกคน ไปอยู่ย่างอ้อมทางไหนก็ได้ <laughs> ระวังตกระวังวินหัวตกเลย
อืม
<laughs> ระวังเวียนหัวจิตกก็จะว่าหยันเออเออบ่ตกดอกว่าซั่นไปเลย ยืนทางนี้มาเดี๋ยวถ่ายรูปเหอะ อันนี้คือมุมสูงนครหลวงเวียงจันทน์ทุกคนงามอยู่เลยนับมือมันก็จะมีตึกขึ้นเรื่อยๆบางเขากำลังสร้างอันอันเล็กกันโครงหางเล็กกันสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก่อนเขาว่าเขาไว้สร้างตึกเพราะว่า แต่ก่อนมันเขาสิเฮ็ดแบบให้มันต่ำกว่าอนุสาวรีย์แต่ว่าสมัยนี้เขาสิยกตึกขึ้นสูงเรื่อยๆสามารถยกตึกขึ้นได้อยู่ มันน่าจะเป็นตลาดเช้าอยู่วันแถวนี้อืมข้างๆนี่ อืม
กำลังสอบ
อืม กำลังสร้างตึกขึ้นเรื่อยๆทุกคนบางอันนี้คือมุมสูงนครหลวงเวียงจันทน์ ประเทศลาว คนบ่ค่อยขึ้นมาเนาะ ช่วงนั้นมาเขาเขาหาเปิดมือเนี่ยจะคนจะเต็มเลยขึ้นมาถึง
โอ้ยถึงว่าถึงขึ้นมา
กำลังไปสอบซื้อแนวกินกินข้าวทางนี้ทางบึงบึงธาตุหลวงทางนี้เขากำลังสร้างตึกสูงสูงทางบึงธาตุหลวง ว่านั้นตึกสีทางมีสีส้มอันนี้ บึงธาตุหลวง บ่อนที่เขาเจ็ดเมืองเมืองทันสมัย <laughs> ก็บ่รู้เกิดตอนใด
มันมองจะวัน เรื่องในอยู่เลย
อืม อืม ก็บ่เห็นหน่วยภูก็เบิ่งแต่ว่าถ้าไปเพิ่นจักนี่ไปสามสิบสามกิโลยังบ่มีภูเลย
สามสิบสามกิโลหนึ่งเดือนยังมีรถ
อืม ทุกคนเขาว่าพ่อแม่ว่ามันบ่เคยเห็นมีภูเลยเพราะว่าบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮาแลไปไสก็มีแต่ภูมีแต่ผาแต่อันนี้แลไปไสก็บ่เห็นภูเห็นผาอิหยัง <laughs> แลไปก็บ่ไหนก็โล่งเลย